โอ้ เอาเข็น เข็น เข็น เออ เข็นนี่แม่เรา เข็นอีก
มันตันแล้วพี่
ไม่ได้วิ่งดินครับวันนี้ โอ้โห ดิน ธง เอาฝาท้ายไปเชื่อมเลยเด้อ ฝาท้ายเปิดมาแล้ว อ้าว ไปได้เฉย ฮะ เอาก็พี่ไปบอกมันเนาะ ไม่ได้ทำงานครับวันนี้ เชื่อมอยู่ดีไหมเหลา ดูนี่หน่อยดิ อันนี้เชื่อมอยู่ดีไหม
ดีเลย
โอ้
แนบตรงน้ำนี้เลย
ใครเชื่อมนี่ ฮะ ใบมีดนี่มันเวลารถดำจมครับ แล้วเราเอาใบมีดอะไปค้ำข้างล่าง พอรถดำยกดำปุ๊บ น้ำหนักมันเยอะครับ มันกดจนร้าวหมดเลย จนใบมีดร้าวหมดเลยอะ โอ้ ไม่ได้หรอกแบบนี้ อย่าหาทำเด้อ บอกไว้เลย มืดมาอีกแล้ว ฮะ ใคร ใคร ไปฉีดวะ ฉีดที่ไหน บุรีรัมย์ เออ ลองแบบนี้ไม่รู้หรอก มันต้องวิ่งดิน ลองนี่ก็เหมือนเดิมแหละ
พี่เก่งบอกว่าลองทำดูอันนี้มัน18ไงลองเป็น20ดู
อะไร
ตั้งไฟนะอันนี้ตั้ง18
ไม่ลองแบบนี้มันไม่รู้
ต้องใส่ดิน
มันต้องวิ่งดิน
ตอนแรก mark มันเคลื่อนตรงเนาะ
มาเกินเยอะนุ่น
มันไม่ตรงกัน
นี่
มันไม่ตรง
ก็มันไม่ตรงแล้ว
พอมา mark ตรงไฟมันเหลือ10เอง
เสียงมันกระพืออยู่ เวลาผ่อนเครื่องแบบ
ที่มี FC ส่งเสื้อมาให้
เอาไปเก่งแค่นี้แหละเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้ว เก่งนี่ดูคนรอเนี่ย
ฮะ อ้าวเว้ย
นี่อะไรโทรถามนี่
เสื้อกีฬา
เฮีย
เอาแล้ว
ส่งมาคนละตัวป่ะ
กับผมไอเรา
FC มาจากไหน
ชื่อ
โอ้ดูมันเหยียบ
เกียรติยศ
ไปได้เลย
อู้ใครขับอ่ะ ไอ้ตาลขับหรือเปล่า
ให้ดังบอกก่อนถ้ามันหายนะ ให้ตังค์มัน20เลยนะให้ตังค์ไฟมัน20
อ้าวบอยไปไหน ฮะ บอยไปไหน
ไปกินข้าวกับไอ้นั่น ไก่อาร์ม
ที่นนไปฉีดไอ้วัคซีนของอะไร ชิโนแวคป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ระวังเด้อ อันตราย ฮะ
ลุงเขาจองคิวไว้ให้
นี่
ทั้งบ้านเลย
ทางบ้านเลย
กินอะไร
ชิโนแวคอะไรนี่แหละอย่าไปฉีด
อ๋อ ทำไม
พอฉีดไปอ่ะ
มันมีผลข้างเคียงดิ
เดี๋ยวจะเป็นง่อย
ใช้งานไม่ได้เด้อ
ไอ้หมอตาลไปไหน
ไปครับในรถ
วะ
หยุดงาน3 วันเลยเนาะ
เดี๋ยว20คลิปอ่ะเอา
ดีกว่าเดิมไหม
ไอ้นนท์กับ
ดีกว่าเดิมไหม เป็นยังไง
นี่นะอันนี้มันเตี้ยไปเลย
วะ
กลับมาทีเดียวหรือมั้ง
ช่างเซม เซมไม่ตั้งได้ไงเซม ได้เรียนมาป่ะ
โอ้ช่าง
เห็นไม่ผมอันนั้นมา
สารพัดช่างเนาะ
ฮะ
ผมดูเขาตั้งมา
เนี่ย ตั้งแบบไหน
ตั้งไอ้ตรงนั้นเลย ตรงไอ้
ไปวิน
ไฟวินแล้วก็
มีแล้ว
หลังปั๊มอ่ะ
ไม่เหลือสักอันเลย
บ่
หลุดหมดแล้ว
หนาไงลูกฝาทามหนาก็แตกตี
เอามาเต็มเลย
โอ้ยมาแล้วทำไม
เอาค้อนตีมันออกไปหน่อย
โอ้
คลิปล็อกไม่ถึงเลย
ฮะ
ต้องใช้คอมาอันใหม่ไม่ใช่ซื้อมาแล้วบอก สีดำเลย
อืมไม่มีเลย
ไม่อันเก่านะ
มีแต่อันใหญ่แหละ
อันใหญ่มันแต่งกัน คลิปล็อกไปถึง
ถึงอยู่นี่
ไม่คลิปล็อก
เอ้ยเจเลื่อนอ่ะ
เออเจอเลยคือเอามาซูมดันเข้าไป
อืม หลุดได้ไงวะ มันเต็มไว้เฉยๆป่ะ
ก็จะไม่รุดเนาะตกฝาไทยติดกระบะ
ตีไปราว
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อ้าวเลยซื้อไปไหน โอ้มันต่อเข้ามาเรื่อยอยู่
ไปไหม
ตอกเชื่อมเรื่อยๆเลย
เมื่อเช้าไปดูเละไหมถนน
ใช่ไหม ติดไอ้ดินแดงๆที่หน้าบ้านคือตุ้มนะ
นะ
ไหลมาปี
ตันหมดแล้ว
ดำหมดแล้วไทย ดำ
อยู่ไหม
อยู่แต่
แต่ถ้าเอาไปดิดรถหนอกไม่อยู่แล้วเนาะ
ถ้าไปเดินแข็งๆก้อนๆอีกก็
มันขาดเพราะไปยัดใต้รถนี่แหละ
อะไรเพราะมัน
เวลาดีแต่ละทีอ่ะอู้
ดัน
เออมันหนักรถมันเยอะ
รถจมแต่ละทีมีแต่ดินเต็มกลองเนาะ <laughs> มันไม่ยอมออกเนาะ
กด
มันถึงจมถ้าดินออกไม่เคยจมเลยเนาะออกได้อยู่ โย
แซมอยู่นู่นได้วิ่งไหม
นะครับเขาเริ่มวิ่งแล้ว
ยายกลับบ้านหมดแล้ว
ฮะ
ตอนเช้าเขาไม่ได้วิ่งอันนี้เขาวิ่งแล้ว
เป็นไร
ฝนตก
ไม่รู้แล้วเขาว่าก็วิ่งกลับบ้านมาแถวอยู่
ฮะ
ทั้งครูนิดทั้งไอฮิงอะไรกลับมาหมด
นี่มันกลับ ผมเมื่อวานฝนตกอ่ะ วันนี้มันวิ่งได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาวิ่งแต่ว่า พากันยายละ อายุเข้าเนาะธรรมดาหรอก คิดถึงบ้าน
ทุกวันเนาะ
ตกทุกวันเลย
ถึงเมีย ไม่ว่าคนอื่นเลยจันชูยังอยากเลยแต่เวลาน้อยเกินไปเลยไม่กล้าไป
เออ ชูเห็นสาวเองโพสต์ว่าคิดถึงแล้ว <laughs> เออ
ว่าจะไปอยู่อ่ะ
คิดถึงแล้ว
ตอนเช้าอ่ะน้องนนท์บอกว่าผู้พี่มันสายแล้วค่อยไปวันหลังดีกว่า
ถ้าลูกรังประมาณ900เด้อไม่900เลย
ใคร
ฟาร์ม
ปาล์มเขาเอาเนี่ย
เขาจะเอาไปทำทางอะไรหมดเลยแล้วก็เขาจะลงหินคลุกทีหลัง
นะ
เขาจะปูลูกรังก่อน
ไม่เห็นโทรมาเลย
นั่นแหละเขาบอก2-3 วันรอฝนมันฝนผ่านพายุก่อน
อ๋อ
แต่แล้วพูดกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนไรหายยับอีก
ฟาร์มไหน
ถนนน้อยอ่ะเลยถนนน้อยสี่แยกถูกไหมนะ
เขาเจอเขาที่ไหนติดต่อที่ไหน
ร้านยางผมเอารถไปถ่ายไปป่ายางเอารถยาง
อ๋อ
เขาขับรถสปอร์ต
เออแล้วไอ้นั่นให้เองไปหาที่เองให้เบอร์โทรพี่อะ
เออนั่นแหละ
แต่โอ้
พี่โทรไปว่าไง
โทรไปแล้ว
เขาว่าไง
ก็บอกให้เองไปหา
แล้วก็ไปดูเอง
เออ
ก็ต่อราคากระจุยเลยกระจุยเลย ถ้าพี่ไปคุยพี่ได้ราคาสูง
ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าให้ตาลไป
โอ้ยจับ งานแมคโครด้วย น่าจะงานรถดำไม่เยอะแล้วผมตัดลูกเดียว ให้ผมไปอีก
เออ
ฝนตกตอนเดี๋ยวเขาดูตอนเย็นไปเล่นดู แต่เขาขับรถตู้
ตอนเย็นก็มาพอดี
ไม่ใช่บางวันอ๋อวันไหนที่ไป เรามีงานเนาะทำงานเขาก็ไม่เข้าใจอยู่เขารอไม่รอคนอื่นหรอก
อ๋อเชื่อมตรงนี้มันไม่ตัดบ่
ไหนเนี่ย
เนี่ย
ไฟข้างล่างไม่ตัดถ้าไฟสายนั่นตัดจากข้างบนพี่
บ่
พี่ใช้ไฟเยอะมากข้างบน
โอ้สายมันยาวสายนั่นอ่ะ
เชื่อมนี่มีสายหลุม ไม่งั้นจะเอารถไถเชื่อมนี่เนี่ยคนอื่นพี่โอไปใช้เชื่อมนู่นตัดตลอดเนาะ
ใช่
เชื่อม
แล้วเรื่องลวดเชื่อมมัน32เลยมันแรง
ไม่ได้ เชื่อมแป๊บเดียวเอง
ใช่ถ้าเชื่อมอย่างนี้ไม่ตัดหรอก
ไปเลย
เย็นเย็น หัวเก่งหมดแล้วนะ
โอ้โหเป็นไรโมโหอะไรฮะ ดูหน่อยสิ โกรธเยดามาทำร้ายรถอีกแล้ว เป็นไรพี่ เป็นไร
ทุบมันออก ไม่ได้เป็นอะไร
นึกว่ากดเยดา ออกไหม เออเชื่อมเลย เชื่อมไม่หมดเลยนี่ ใครเนี่ยแต้มเหรอ มากับใคร
แก้ม
มากับใคร อ๋อมันหลุดหมดแล้วตอนนี้
อยู่แล้ว มาแท้มันหนาไง
ตัดออกเลยนี่ เชื่อมมันเลยปรืดเลยนี่
อันนี้ก็
เชื่อมยาวเลยปรืดนี่ อันนี้เขาเต็มไหมมันก็เลยหลุด
แต่พวกนี้ไม่ได้ ไง
สรุปแล้วฝนไม่ตกเฉยเลย ฝนไม่ตกเฉยเลยครับ
มันจะมาตอนเย็นเลย
สไตล์สเต็ปเขา ช่วงบ่ายๆตก รถดำไม่มีใครไปไหนเลยครับ พากันนอนรออยู่นี่เลย ไม่มีที่ไป ไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านน้องคนที่อยู่กับตากับยายครับ เมื่อเช้าผมไปรอบหนึ่งแล้วสื่อสารผิดพลาด น้องมิ่งบอกว่าบ้านน้องเขาอยู่บ้านยางว่าเขาปิด ปิดไม่ให้คนนอกเข้าคนในออกคนนอกเข้า แต่จริง ๆ แล้วมันคนละบ้าน เดี๋ยวพาไปดูครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม